แม่ครับเขาบอกขี้เกียจจะสันหลังยาวแม่ครับเขาบอกขี้เกียจจะสันหลังยาวแม่ครับเขาบอกขี้เกียจจะสันหลังยาว แม่ครับเขาบอกขี้เกียจสันหลังยาว โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่สันหลังยาวทีวีอีกเช่นเคยนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Starbound part ที่สาม
โอเคเรามาลุยกันเลย <laughs> แหมมีเสียงเฮ้ยไม่ใช่ part สาม part ที่สี่อ่า โอเคก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน นะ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 ของเต็มบ้านเต็มเมืองเลยไปไว้ไหนดีอะ สำหรับ part นี้ก็ง่ายๆเลย ผมจะทำการย้ายถิ่นฐาน น่าจะย้ายดาวไปดาวอื่น โอเคใส่ฐานเข้าไปก่อน ย้ายดาวไปดาวอื่น แล้วก็ <coughs> แล้วก็จะทำการ หาของมาจัดการเจ้า ยู เอฟ โอ ที่มันเคยพังงานผมไป นะ โอเคเราไปอันนี้ดีกว่าใกล้ๆเลย โอเคไป โอเค ถึงแล้วละมั้ง นะ โอเค ลงจอดอ่าลงจอด ลงจอดสิ โอเค ดาวบ้านเกิดเรา โอเคลงจอดเรียบร้อยแล้วไปสำรวจกันเลยดีกว่า มา ฮุ เป็นหิมะหมดเลยเหรอ โอ้เป็นหิมะเฮ้ยของอืมเอาตังก่อน ไปชึบเอ้ยเอ้ยเฮ้ยขุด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  เอามาโอเค เฮ้ยกล่อง ชึบอะไรเนี่ย flare เอามาก่อนทอสเอามาก่อน แล้วเออ ไม่รู้อะไรเอาหมด ค่อยว่ากันว่ามันทำอะไรได้โอเค ขอด้วย <laughs> โอ้องศาโอ้ผมต้องคงต้องต้องมีเสื้อคงต้องมีเสื้อแล้ว โอ้ไม่ได้แล้วโอ้มันเย็นไป ขึ้นก่อน โอ้ทำไงดีเนี่ย เออ เราจะทำเสื้อยังไงอ่ะ เออแบบแบบแบบ โอ้โหยากเลยยากเลยเปลี่ยนดาวเปลี่ยนดาวเลยอย่างนี้ เปลี่ยนดาวเลยอุณหภูมิมันค่อนข้างสูงแรนดอมเอา อ่า โอ้ดาวเสาร์หรือเปล่า เออ เออดาวนี้แล้วกันอ่ะ อ่ะไปไม่ได้เหรอ ทำไมล่ะ โอเคเปลี่ยน อ่านี่ อันนี้ก็ไปไม่ได้เอาไม่ได้เลือกเถอะ เอาไปอันนี้แล้วกัน นะ โอเคใช้เชื้อเพลิงทั้งสองร้อย
โอเคก็มาถึงแล้ว
โอเคละ มาถึงแล้วครับผมโอเคลงไปเลยดีกว่า ขอเพิ่มเลือดก่อน อันนี้จะมีอะไรให้สักโอ้โห อะไรเนี่ยกิ้งก่าตาเดียวโอ้โหพ่น พ่นอะไรด้วย บับเบิ้ล พ่นลูกโป่ง ลูกโป่งวิทยาศาสตร์ถ้าตอนเด็กๆเคยเล่นกันไหม
ขึ้นมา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 สิขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาเอ้ยทำไมไม่ขึ้น นี่แน่ โอเคเก็บเก็บ ขุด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 เอาหมด เอาฐานไป เฮ้ยนี่บ่อพิษเหรอ สงสัยน่าจะใช่น่าจะเป็นบ่อพิษ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย โอ้คืออะไร อ๋อ cobblestone เดี๋ยวหินดาวนี้ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย ช่างมันโอเคขุดก่อน อ่า โอ้โหนึกว่านึกว่าจะไม่ทำเอ้ยไอ้ ตกใจ ตกใจหมดเบย โอเค ตกใจนะครับ เฮ้ยทำไมมันเป็นสีแดง อ๋อเอาเป็น เดิร์ทนะเป็นดินดินแดง โอ้ยพ่น โอ้โหที่ห้าสิบเลยโอ้แม่งโคตรโคตรแรงเลย
โคตรจะแรงเลยนี่แน่นี่แน่
มา ที่ห้าสิบเลยพระเจ้าช่วยกล้วยทอด อร่อยจุง <laughs> กล้วยทอดอร่อยจุง อะไรล่ะเฮ้ยเก็บหมดอะ ขุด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  เฮ้ย ที่ไหนเนี่ย ที่ไหนเนี่ย โอ้ยเก็บได้ด้วยเก็บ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 อู้ โอ้เป็นร้านร้านขายอาวุธเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับ
โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้ โอ้แหลมเลยอย่างนี้แหลมเลยตังเยอะดุยด้วยอืมเอาอะไรดีเอาอะไรดี โอ้ลุงลุงสุดยอดเลย โอเคซื้อ dagger ไปก่อนบูปินบูปิน เอ่อ two hand ใช้เป็น เอ่อ ขอเป็น one hand แล้วก็จะได้ถือโล่ได้ นะ เดี๋ยว two hand ดิ เอ่อ เอาอะไรดีล่ะ ขอแบบดักหนักเลยแล้วกัน อืม นี่ห้า นี่หกอ่ะ damage per swing ดูที่ damage per swing เอานะครับผม นี่ one hand ที่แปดไอ้ two hand เอ่อ เราต้องเอา one hand แล้วก็แรงๆหน่อย ก็คงจะเป็น อันนี้แหละนะ หก ที่ผมเลือก one hand เพราะว่ามันจะได้ยังไงล่ะ อ้าว แล้วอยู่ไหน โอเค มันจะได้ถือโล่ได้ด้วย ใช้ยังไงอ่ะ ใช้ยังไงไม่รู้ ค่อยว่ากัน ข้างบนมีอะไรไหมลุง เอ่อ ลุง ลุงยืมนอนหน่อย อุ้ยกล่องลุง กล่อง ผมขอตังค์แล้วกัน ตังค์กับโกบา โกบาพอ โอเค ลุงข้างบนมีอะไรมั้ง โอ้คราฟที่ลุงได้ด้วย โอ้โห โอ้โห แล้วใช้บูปินยังไง ใช้บูปินยังไงก็ รบกวนบอกด้วยนะครับผม ตอนนี้โง่มาก โอเค ลุงขอบใจมากลุง เดี๋ยวโตลุง โตลุงมีอะไรเนี่ย โอ้ ยืมนั่งแป๊บนึง สวัสดีครับ อืม ไปกันดีกว่า จุ๊บ อู้ มีร้านตรงนี้อีก เยอะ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 มาก นี่ลุงขายละ ลุงขายชุดใช่ไหมลุง โอเค อ่า ขอซื้อที่ครับหมวกไปแล้วกัน แล้วก็ลุงผมขอซื้อชุดหน่อย กางเกงมันไม่บวกเลือดนะ เอาชุดเป็น เดี๋ยวลองไปดูคนอื่นก่อน โอ้โห frame rate กระจายเลย เอ่อ ขอพิกเซล <laughs> อืม โอเค ทอดไม่เอาแล้ว เต็มตัวอะไรเนี่ย อ๋อ ไอคอเดีย ไอคอเดียน แพลตินัมขอละกันนะครับลุง โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม โอเค โอ้ลุงลุงวิ่ง วิ่งยังเลย อืม คนนี้ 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 คนนี้คุยได้ไหม คุยไม่ได้ โอ้ frame rate กระจายแล้ว โอเค คนนี้ ก็มี default to the โอเค คนนี้ก็ขายอาวุธนะ อะไรเนี่ยเป็นอะไรเอ่ย เป็นเคียวเหรอ โอ้ damage เจ็ด โอ้ damage เก้า ลุงมี one hand เด็ดๆมั้งไหมลุง
เขาแบบเด็ดๆนะครับลุง
ลุงไม่มีเลย เออ ขอซื้อขอซื้อของลุงไปสักอันนะครับผม นี่เลย อันนี้เลยลุงยืมหน่อย เอาไว้เวลากระทันหันนะครับ เอ่อใส่เลขหนึ่งแล้วกัน โอเค ตีโอ้ โอ้ผมขอโทษผมขอโทษขอโทษขอโทษ ผมขอโทษ โอ้ยขอโทษขอโทษแล้วไปไปไง ผมขอโทษผมผิดไปแล้ว โอ้ยโอ้ยลุงผมขอโทษ เฮ้ยจะ นี่เอาสิสู้สู้เหมือนกันนะสู้เหมือนกันนะลุงผมสู้นะสู้นะผมสู้นะเป็นยามเหรอครับนี่แน่ ผมผมผมแค่ฟันผิดนิดเดียวเอง ไม่ขายผมเลย พี่ครับอยากได้ขวานพี่จุงไป โหมันเป็นหมู่บ้านเลย โอเคอะไรเนี่ย ใครรู้วิธีใช้บูปินก็บอกด้วยนะครับเอามันตามเราตามเรา โอ้โห โอ้โหเป็นหมู่บ้านเลยเนี่ย หมู่บ้านแสนสุข หมู่บ้านแสนสุข มีนกมีนงด้วย
หมู่บ้านแสนสุขใช่ไหมครับผม
ตามผมจุงไว้นี่เนี่ยเป็นประตูขังเลย ขอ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 หมดเก็บหมดเลย อืมได้ไฟเบอร์ด้วย โอ้ตามจังเลยเนี่ย นี่ก็มีแต่หนังสือ มีต้องตามก็ได้ครับ ผมเมื่อกี้ผมแค่ผิดพลาดนิดเดียวไม่ต้องตามก็ได้ผมจะไม่ทำอีกแล้ว ขอแล้วกัน โอ้โหมีเป็นอะไรเนี่ยปราสาทเหรอ โอ้ทำไมเราคุยกับใครไม่ได้เลยหรือว่า ว่าเราฆ่ามันไปเมื่อกี้ เพราะเราไปทำผิดพลาดอันใหญ่หลวง เฮ้ยนี่ โอ้นี่ โอ้ frame rate ก็ตกตกตกมาก นอนสบายจุง เปิดประตูเปิดประตูโอ้โหประตูใหญ่ โอ้ยเปิดเปิด สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปแล้วไปแล้ว <coughs> เดี๋ยวกลับมาถล่มเลย <laughs> โอดไปกลับมาถล่มโอ้โหมันอยู่กันเป็นหมู่บ้านเลยอะดกมีดงมีเด็กเป็นหมู่บ้านของไซบอร์ก คือเหมือนทุกคนจะเป็น หุ่นยนต์หมดเลย โอ้โห โอ้มีของด้วย เออ เท่าไหร่นะ เจ็ดสิบเอ็ดอู้ อู้อันนี้แหลมเลย นี่แหลมเลยไม่น่าซื้อเลย อ่ะผมให้ นี่แหลมเลย ใช้ยังไงเนี่ย โอ้จิ้มจิ้มอีกแล้ว โอ้ไม่เอาลึกลึกเออลงมา โอ้มันตามทุกคนเลยอ่ะ วันนี้เป็นพระราชา สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าขึ้นไปข้างบนอ๋อมีเป็นหอสังเกตการณ์นั่นเองโอเคลงมาข้างล่าง โอเคเดินไป เข้าตามออกออกตามประตูแต่ว่า ไม่เคยปิดประตูให้เขาเลย พี่ครับขอตังค์นะครับ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ อันนี้อันนี้หก นี่เอาเอาหมด เอามาก่อน อืม ขอทดลองหน่อย ไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงโล่แล้วกัน โอ้นี่เป็นการฟาดโอเคปิดประตูอย่าเข้ามาอย่าอย่า ข้างบนมีอะไรเฮ้ยจึ๊บจึ๊บขึ้นขึ้นยังไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยขึ้นโอ้นี่ทางขึ้น เฮ้ยยายจะลงอ่าขึ้นไปเออโอ้ย มันขึ้นยากจุง พี่ อะไรอีกแล้วไม้อะไรเนี่ย โอ้ไม่เอา ไม่เอาแล้วมีเยอะละโอเคไป <coughs> แล้วทางออกหมู่บ้านอยู่ไหนเนี่ย โอ้ อยากได้ปืนมั้งอ่ะ จะไปสู้กับบอส ยู เอฟ โอ ต้องหาปืนจากไหนครับ ตอบผมหน่อยเฮ้ยข้างล่างมีอะไร เฮ้ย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 ไม่มีอะไรเลย จึ๊บไปดีกว่า ไม่ต้องตามแล้วหลุดจากหมู่บ้านแล้วนี่ นี่ตัง แล้วมันจะทำเราไหม อู้อู้พ้นตดพ้นตดด้วยโอ้โหติดไฟเลยอือหือ โอ้งานนี้ไม่ได้แล้วงานนี้ต้อง งานนี้ต้องถือโล่นะครับ มาอีกตัวละมาอีกตัวละ เฮ้ย อุ้ยมันจิ้มว่ะลืมไป นี่แน่ นี่แน่ ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลย แต่บูปินนี่ใช้ยังไงอ่ะ มีใครพอจะทราบไหม อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะทำร้ายจะทำร้ายอย่าทำร้ายผม โอ้โห พ่นอะไรพ่นโอ้เดี๋ยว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 จะตายแล้วจะตายแล้วเดี๋ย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 วโอ้โหแดกแดก เดี๋ยวไม่เอาโอ้โหมันมันอันตรายจริงๆอันตรายจริงๆว่าคงต้องใช้สเต็ปเดิมอันตรายเกินไป โอเค มา มาสิ มาสิอุ้ยอุ้ยยังจะโดนอีกเฮ้ย เดี๋ยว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 โอ้โหมีข้างหน้าข้างหลังทั้งหน้าทั้งหลังเลย เออจุ๊บจุ๊บบล็อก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  บล็อกบล็อกเอ้ยจุ๊บ มันต้องฟันอย่างมี step ต้องมี step ในการฟัน อย่าอย่า ร้องอะไรของมันอะร้องร้องทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวกินไปเด็ดก่อน ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานี่นี่ หมดยังหมดยัง หมดยังโอ้ยโอ้ยมีตัวเล็กไอตัวเล็ก ตัวเล็กทำเราไหม ไม่ทำแล้วมั้ง โอเคเดี๋ยว ขอทำการ <laughs> หลบอยู่ในนี้กัน โอเคปักท็อตเออแล้วก็ เอาอะไรมาปิด เอาไม้มาปิด อ่าโอเค โอเคโอเคเลย เฮ้ย มันช่างเป็นคืนที่โหดร้ายเยี่ยงนี้ เอ้ยขุดให้มันใหญ่หน่อยทำเป็นบ้านแหละโอเคโอเคมาทำบ้านในนี้กันดีกว่า อ่า โอเค เดี๋ยวมาสร้างบ้านกันครับผม ขุดขุดขุด มาเรามาสร้างบ้านกัน เป็นตัวผมเป็นต้นไม้ไงต้องอยู่ในดิน อ่า สร้างบ้านกัน บ้านต้องไม่ต้องใหญ่มาก โอเคจะไปขึ้นไปตัดไปขุดข้างบนนู้นยังไง เราต้องใช้เจ้านี่ เฮ้ยเฮ้ยข้างบนมีอะไรด้วย มันทำให้เป็นอันเล็กยังไงอ่ะ ไม่รู้สิเนาะ โอเค ไอตัวอะไรอ่ะ ตัวตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรมา ดีครับดีครับพี่ พี่อยากเข้ามาไหมครับ เดี๋ยวคุณให้เขาเข้ามา เข้ามาครับพี่เข้ามาครับ เข้ามาครับ พี่จะทำร้ายผมไหม ตัวมันคือตัวอะไรอะหน้าตาแปลกประหลาดมากเลย โอเค ขุดเป็นทางเข้า อ่า ขุดตรงนี้ออก โอเคเลยเนี่ย โอเคเลย ดีมาก เยี่ยม แล้วก็ลากจากตรงนี้ อ่า ลากลงมาเลย โอเคเลย นี่ละบ้านกระผมครับ อ่า <coughs> โอเค เดี๋ยว พี่อยากเข้ามาหรือเปล่าครับ โอเค เป็นทางพอออกได้ แล้วก็ประตู อ้าว ไม่พอ อืม เฮ้ย ทำไมตัว ตัวมันอยู่น่าเกลียดมาก มันอยู่น่าเกลียดมากอ่ะ โอเค เราเลี้ยงเจ้าตัวนี้ไว้กันแล้วกัน เอาข้างล่างต้องเป็นไม้ เดี๋ยว อ่า ขึ้นมาสิ เออ อย่าทำให้ลำบากใจ โปรดอย่าทำให้ลำบากใจ เพลงอะไร เราจะเลี้ยง เราจะเลี้ยงเจ้าตัวนี้ไว้เป็นเพื่อนเรา โอเคเลย
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
เงียบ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 มันพูดอะไรของมัน ฟังไม่รู้เรื่อง นั่น
ภาษาอะไรครับผม
โอ้ยอย่าไปคุยกับเขาเลย นะ มาทำแคมป์ไฟกันดีกว่า อืม แคมป์ไฟ มาเรามาอยู่ด้วยกัน <coughs> แคมป์ไฟอยู่ไหน เอา เอานี่ไง เดี๋ยวตั้งชื่อเจ้าตัวนี้ว่า ไอ้หนอนแดงนะ ตามสภาพมัน ตามสภาพของมันเลย ไอ้หนอนแดง โอเค วางตรงนี้ ไอ้ไล่นี้ติดมาได้ไง ออกไป นี่ นี่ ไอ้หนอนแดง อะไร ฟังก็ไม่รู้เรื่องยังพูดอีก ถึงกับไอ ตัวครับตัวครับตัวแคปต้องคำตัวครับก่อน เอ่อ ตัวครับ โอเคเราจะย้าย ย้ายถิ่นฐานนะอยู่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่ง นี่ แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็อะยังอะ เออ <laughs> เออลืม นี่เลย เออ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 
มีอะไรเจ้าหนอน
อะไรก็พูดมาสิ ว่าอย่าไปคุยกับเขาเลยดีกว่า นะมันก็ ของมันไป นี่โอเค พอจุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่เสร็จแล้ว เป็นการสร้างเร็วมาก อะไรของมันก็ไม่รู้นะ แล้วก็ เอ่อ เฮ้ยนี่ไม่พอ เราต้องมีแคมป์ไฟ โอเคได้ทำแคมป์ไฟอีกอันหนึ่ง อ่า แล้วมัน มั่วจริงๆเลย พอเหอะอย่าพูดเลยจะอย่างเงี้ย โอเค เอาไว้ตรงไหน อ่าไว้ ไว้จะไว้ตรงนี้แล้วกันอ่า <coughs> เอาละครับเราจะทำการเราจะทำการ ปราบเอเลี่ยน มา ได้เสร็จเสร็จคลิปนี้สักที โอเคเปิดประตูไปไป ปิดอยู่ในนั้นนะ อยู่ในนั้นนะ เฮ้ยขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ขึ้นยังไงดี เฮ้ย โอเคเราต้องเรียกเอเลี่ยนตรงนี้ดีกว่าอ่ะ มืดมืดมากเดี๋ยว เขาปักท็อตหนึ่งอัน โอเค โอเคเดี๋ยวไปผลิตดาวเทียมก่อน ดาวเทียมนะ เอาไม่พอแล้วเอา iron bar ไม่พอ มีเหล็กไหมโอเคใส่มา เราทำการ ปลุกเสก ปลุกเสกดาวเทียม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว bandage ต้องทำ bandage ก่อน bandage โอ้ได้สองอันเองอะ เอ่อต้องหาเพิ่มต้องหาเพิ่ม ต้องหาเพิ่มแล้ว หาหาจากที่ไหนดี เราไปหา bandage เพิ่ม หาไฟเบอร์เพิ่มโอ้โหตรงนี้เป็นกองทัพเลยโอ้โหเดี๋ยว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  อยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องลงมา เฮ้ย โอเคเดี๋ยวผมขอไปหาไฟเบอร์เพิ่มก่อนนะ
โดนล้อมบ้านแล้วอะ <laughs> ออกไม่ได้ ไอ้อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าอย่าเข้ามา
สู้มันโอ้โห เราไปฟันโดนเพื่อนเราโอ้เขาทำเราเลย ไม่น่าเลยไม่น่าเลย
เจ้าหนอนแดง
ลาก่อน ต้องเถียเจ้าหนอนแดงไปอ่ะ ไม่เป็นไรเราไม่มีเจ้าหนอนแดง นี่ไอ้หนอนเหลืองไอ้หนอนเหลือง จัดการ นี่นี่แหละเออตายตายไปซะ ประกาศมาทำให้ฉันต้องฆ่าเจ้าหนอนแดง เสียใจ อุ้ย โอ้ยจึ๊บ เยอะโอ้โหโอ้โหโอ้โหแรงแรงมาก แรงจุง แรงจุงเบย โอ้ bandage หมดเลยอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวขอไปหาไฟเบอร์เพิ่มก่อนนะครับผม
เฮ้ยเราเจอเจ้าหนอนแดงอีกแล้ว
มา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  มาเข้าบ้านกัน มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วชีโอ้เยอะมาก เออ มาแล้วเข้ามา เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว
เข้าบ้าน เข้าบ้านกัน
เออโอ้ยหนอนแดงหล่น เฮ้ยประตูอยู่ไหน เฮ้ยประตูบ้านไหน ประตูไปไหนแล้ว อ๋อนี่อยู่เลขเจ็ด
เข้าบ้านเข้าบ้านเร็วเข้าบ้าน เข้าบ้านเจ้าหนอนแดง หนอนแดง
โอ้ยมันไม่เข้าช่างมันเถอะเปิดประตูบ้านไว้งั้นแหละ เอ้ยขึ้นไป โอเคไฟเบอร์โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว bandage ก็ไม่มีแล้วสู้ไม่ไหวหรอก เออ โอเคเอาเป็นว่า เอ่อคลิปนี้ก็ขอตัวลากัน <laughs> ตอนนี้ก่อนเดี๋ยวเรื่องจัดการเจ้า ยู เอฟ โอ เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะ เนื่องจากสภาพแล้วน่าจะออกจากที่นี่ยากพอสมควร โอเคไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
อย่าลืมล้างหน้าแปรงฟันกินข้าวกินยาอาบน้ำ อย่าเล่นเกมดูหนังจนเพลินนะครับผม อย่าลืมนะครับถ้าขี้เกียจจะสันหลังยาว
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ